แล้วเรามามาใครครับเนี่ย
มาคนเดียวครับบอส
ไม่ไม่ทำงานทำการบ้างเหรอ
ไม่ไม่ทำครับบอส เป็นมาเฟียเขาไม่ทำงานกันเหรอครับ
แล้วยืนอยู่กระลาดอย่างเดียวเลยดิ
ผมเป็นผู้เล่นใหม่
เอามาได้กี่วันละอันนี้
ถ้าเข้ามาเล่นจริงๆจังๆก็ประมาณวันที่สองครับ
<laughs> แล้วคิดว่าจะอยู่ไปอีกนานไหม
ก็ก็อยู่ไปเรื่อยๆอะ
คิดแบบมีแผนแบบอยากขึ้นนูตอยากเข้ากงเข้าแก๊งอะไรอย่างเงี้ยป่ะอยากรู้
ก็อยาก
อยากอยู่กับบอสครับ
<laughs>
โอ้แล้วเมื่อไหร่จะเลิกสลับเลยเจ็บคอหมดแล้วเนี่ย
เอาโอเคโอเคพี่ไม่ถามแล้วน้องโอ้ย
สวัสดีค่ะ
โอ้โหทำไงวะ
ยากเลยนี่
เออจูนคอก่อน
ว่าไงคะบอส
อุ้ย
<coughs> ว่าไงนะครับบอส
เฮ้ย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 เอาเอาเอามาเอาเอาเอาใหม่ดิอ่ะฮัลโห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 ล
ค่ะบอส ว่าไงคะบอส
ชื่ออะไรอะเราชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อพายุค่ะบอส
เอ้ยเรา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 มาเล่นยาวๆเลยได้ไหมเดี๋ยวเราเล่นตัวนี้ยาวๆเลยแล้วก็เดี๋ยวเอาเอาไอ้พายุเอาเอาไปไกลๆเลยไม่ไม่เอาแล้วนะไอ้พายุเอาเอาเราอ่ะคนเนี้ยโอเคไหม
ได้ค่ะบอส
<laughs> เออฮัลโหลเอ้าพายุ
อ่ะครับบอสว่าไงครับ
โอ้โหไหวเลยเนาะ เอ้าฮัลโหลพายุตามเมียมึงมาก่อนพายุ
ค่ะบอส
เอออุ้ย พายุ
ครับครับบอสว่าไงครับ
โหแม่งไหวด้วยพายุ
ค่ะ
<laughs> กูไม่ไหวแล้วเหี้ย
โอ้สนุกอะไรกันครับเนี่ย
<laughs> เออไปเอาเมียมาพูดด้วยเว้ยไอ้นี่มันลงทุนเว้ย